ต้องคอยให้ครูบอกตลอดยากไหมยากไหม
ยากมากเลยค่ะ
ยากมากเลยนะโรงเรียนนี้ก็ต้องเขาเป็นแบบว่าเข้มข้นนะครับมัด นี่น้ำแข็งใส ไข่นม
ถ้าเป็นคนคงค่ะ
โอ้ ได้แล้ว
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่ออมเล็ตดูอะไรอะ อ๋อวันนี้มาสอบ test ใช่ไหมคะไปเราเข้าไปเลย นี่วันนี้ใส่ชุดไปเวทมาสอบ test ที่โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษานะครับ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ พี่ออมเล็ต สอบ test ด้วยนะครับทดสอบก่อนเข้าเรียนโรงเรียนใหม่นะอ่าวัดเร็วล้างมือด้วย โอเคเก่งมากไปแล้วออมเล็ตสู้ๆนะ บ๊ายบาย อีกชั่วโมงหนึ่งเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับก็ตอนนี้พ่อเอ็มก็ไปส่ง ออมเล็ตเข้าไปในตึกแล้วนะครับเพื่อไปทำการ test เข้าป หนึ่ง นะครับเพราะว่าหลักสูตรมันจะแตกต่างกันนะเขาก็ต้องมีการทดสอบก่อนว่าคุณจะอยู่โรงเรียนนี้ได้ไหมถ้ากรณีแบบว่าไม่มีโควิดนะครับถ้าคุณ test แล้ว ไม่ผ่านคุณก็ต้องทำการเรียนปรับพื้นฐานเรียนซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นบอกว่าปีนี้จะไม่มีการเรียนซัมเมอร์นะครับเพราะว่าเด็กนักเรียนที่ โรงเรียนกรพิทักษ์ก็จะไม่มีปิดเทอมเช่นกันนะครับเพราะว่าหลักสูตรเขาค่อนข้างเข้มข้นนะครับเราก็มาดูว่าอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ คุณครูจะบอกว่าออมเล็ตเป็นยังไงแล้วต้องแก้ตรงไหนบ้างนะครับเราต้องมาดูเพราะว่าออมเล็ตหลักสูตรมันคนละหลักสูตรกันเนาะเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพี่เอ็มขอกลับบ้านตัวนี้ก่อนใกล้ๆเดี๋ยวเรามารับพี่ออมเล็ตอีกชั่วโมงข้างหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันไป
Two hours later.
มาแล้วเป็นไงบ้างคะ ไป test มาสองชั่วโมงครึ่งพ่อเอ็มรออยู่ตรงนี้นานมากเลยโอ้เป็นไงห้องเรียนสวยไหมคะ
สวยค่ะ
แล้วก็คุณครูใจดีไหมคะ
ใจดีค่ะ
คุณครูใจดีแล้วสอบแล้ว test ได้ไหม
เด็กได้
test ได้ที่ไหนล่ะ test แทบไม่ได้เลยนะครับแบบ ไม่ผ่านเกณฑ์ของเขาเลยนะซึ่งมันก็เคยสอนเขานะครับแต่เขาก็ ต้องคอยให้ครูบอกตลอดยากไหมยากไหม
ยากมากเลยค่ะ
ยากมากเลยนะโรงเรียนนี้ก็ต้องเขาเป็นแบบว่าเข้มข้นนะครับมาตรฐานเขาสูงนิดนึง ตอนเนี้ยเมื่อกี้มาคุณครูก็ลงมาบอกกับเพื่อนว่า ออมเล็ตก็ทำไม่ได้หลายอย่างนะครับมันยากอ่ะจะให้สะกดอะไรเป๊ะๆอ่านหนังสือได้เป๊ะๆเลยก็ยากนะครับแต่เด็กที่นี่เขาทำได้เราก็ต้องทำได้รู้ไหมคะ เรามาอยู่นี่เราต้องทำได้นะ เบื่อไหมอยู่ข้างบนนานๆนะ
เบื่อมากเลยค่ะ
โหป๊าป๊ารออยู่ตรงนี้เบื่อกว่าอีกโอ้ไปเดี๋ยวพาไปกินน้ำแข็งใสวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับเดี๋ยว พาพี่ออมเล็ตเขาไปกินน้ำแข็งใสดีกว่าเนาะไปขึ้นรถไป เนี่ยมอไซค์มานะครับใกล้ๆไปเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งใสกันนะ แล้วก็น่าจะต้องได้เรียนพิเศษนะครับวันเสาร์ตอนเปิดเทอมนะปกติเขาจะเรียนจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมออมเล็ตต้องเรียนวันเสาร์ด้วยนะครับเพราะว่าเขาต้อง ปรับพื้นฐานขนาดหนักเลยนะครับเพราะว่ามันต่างกันพอสมควรเลยนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ร้านน้ำแข็งใสนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้ออมเล็ตอยู่ร้านน้ำแข็งใสโบราณแล้วนะครับนี่ ไม่แพงนะถ้วยเท่าไหร่ครับผม นี่สิบบาทเองนะ นี่ออมเล็ตได้กินน้ำแข็งใสแล้วหลังจากไป test ที่โรงเรียนเสร็จนะครับ นี่มีเครื่องมากมายเลยนะ นี่ดูเขาทำน้ำแข็งใสนี่ โอ้ ยังเลยสนใจมากนะครับ ไม่ค่อยได้กินน้ำแข็งใสหากินยาก วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับเมื่อคืนฝนตกนะ นี่น้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียวใส่นมเยอะๆไหมใส่นมเยอะๆไหมคะ ใส่นมเยอะๆเลยนะคะ นี่น้ำเขียวน้ำเขียว นี่น้ำแข็งใส อ่า ใส่นม โอ้ ได้แล้ว เอาเลยนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวป๊าป๊าสั่งด้วยนะ เดี๋ยวพ่อเอ็มสั่งด้วยนะคะไปนั่งรอก่อนนะคะ นั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ ไปแล้วของออมเล็ตโอ้โหอ่ะนั่งรอตรงนี้ลูกอ่ะนั่งตรงนี้นั่งรอตรงนี้นะ นี่ของพ่อเอ็มใส่เครื่องด้วยดู อืมรสช่อง มันสับปะรดแล้วก็ขนมปัง อร่อยไหม ฮะ กินให้ดูหน่อยสิ แล้วก็ต้องไปทบทวนหน่อยนะเพราะว่ามาโรงเรียนนี้ไม่น่าจะรอด ถ้าเรียนกรพิทักษ์ไม่ได้ต้องไปเรียนไหนคะ เรียนไหนคะ เรียนไหนนะ วัดใช่ไหมวัดม่วงนะ ตั้งใจหน่อยนะรู้ไหมย้ายโรงเรียนแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่ดีๆเข้าใจไหมคะ โอเคนะพอแค่นี้แล้วนะคลิปนี้ นะกินน้ำแข็งใสให้อร่อยนะคะ
มาแล้ว
ของป๊าป๊านะของป๊าป๊าน้ำแดง นะของพ่อเอ็มนะครับเป็นน้ำแดงนะโอเคนะครับคลิปนี้พ่อเอ็มกับ พี่เลยขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะกินให้หมดนะคะกินหมดไหมเนี่ย ไม่หมดไปให้น้องเฌอเบ็ทนะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายตั้งใจเรียนนะสู้ๆนะบ๊ายบาย
ปิดเทอมครั้งนี้เพื่อนๆน้องๆก็อย่าลืมทบทวนหนังสือด้วยล่ะครับ อย่าห่วงแต่เล่นจนลืมว่าเราต้องมีหน้าที่เรียนหนังสือนะครับ เปิดเทอมหน้าใครที่เรียนพลาดไปเริ่มต้นใหม่เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอบคุณครับ